ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ อันนี้ผมแกะแล้วนะ เมื่อกี้ ตัวล็อกเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันทำมายังไง นะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยครับ มันอยู่ลักษณะนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าประเทศจีนเขาประกอบผิดหรือเปล่า นะ แล้วตรงนี้มีสปริงฮะ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้มีสปริง
วันนี้คนเมืองเหนือจะมารีวิว
นะครับ
พอดีพ่อบ้านซื้อ
เครื่องดูดฝุ่นฮะ
เครื่องดูดฝุ่นมานะคะ
เนี่ยทีแรกมันอยู่อย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูตอนที่ซื้อมา
ช่วงนี้คนเมืองเหนือเพิ่งทำคลิปนะคะ ปกติจะใช้แอลเมืองเหนือนะคะ พอดีเมล เป็นยังไงไม่รู้ก็เลยต้องสมัครใหม่นะคะ
ครับ
ก็เลยมาทำเป็นของเมืองเหนือ ตอนนี้ผู้ติดตามหายหมดเลยนะคะ กู้คืนก็ไม่ได้นะคะ
เนี่ย
ตอนนี้พ่อบ้านกำลังทำ
นี่ครับ
ตอนนี้เราหยุดร้านนะคะ
ซื้อมาจาก ลาซาด้า เป็นอย่างเงี้ยฮะ
หันมาทางนี้หน่อยค่ะ
นะ นี่นะ ผมก็ไม่รู้มันจะไปล็อกกันยังไงเนี่ยนะครับ เนี่ยไก่ตัวเนี้ย พอเราดูดไปดูดไปหัวมันหลุดออกครับ เนี่ยหัวตัวเนี้ย เนี่ย มันไม่ล็อก พอมันไม่ล็อกผมก็ไม่รู้จะทำผมก็เลยมาแกะดู แล้วข้างในก็มีอยู่แค่นี้นะ มีแค่นี้ เครื่องดูดฝุ่น ใช้ไฟรถยนต์นะครับ เนี่ยหัว สายยาวประมาณสัก3 เมตรได้นะครับ หัวนี้ก็จะเสียบไฟรถยนต์นะครับ แต่ตัวล็อกอ่ะ มันมีสปริงอยู่ตรงก้น แล้วตรงนี้มันไม่มีที่จะยันขาสปริง แล้วไม่รู้ มันจะไปล็อกกันยังไงนะครับ ผมก็เลยดัดแปลงฮะ เห็นไหมเนี่ยนะครับ
ใช้การดัดแปลงใช่ไหมคะ
ใช้การดัดแปลงครับ ก็กลับหัว กลับตูดสปริงฮะ จากที่มันอยู่อย่างนี้นะครับ
กดเข้ามาชมได้นะคะ ของปู่เจ้าสมิงพรายทรัพย์ทวีนะคะ
แล้วผมก็เลยดัดแปลงทำอย่างนี้ครับ นะกลับหัวกลับหางมันครับ กลับหัวกลับหางมัน ให้มันล็อกไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ให้ได้ นะนี่ผมดัดแปลงเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะใส่ประกอบ เนี่ยนะครับ
เสร็จหรือยังคะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะล็อกได้พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปเนาะ ไม่รู้ว่าประเทศจีนเขาทำมายังไงครับเขา สับสนเดี๋ยวผมขอยึด น็อตสักตัวสองตัวก่อน ก็ถามว่าดูดดีมันก็ดูดสะอาดครับดูดดีครับ ซื้อมานานแล้วซื้อ
เครื่องดูดฝุ่นนะคะนี้
เครื่องดูดฝุ่นนะ
เราไว้ดูดในรถนะคะ
ใช้ดูดในรถครับ เมื่อกี้ ว่าจะต่อใส่อะแดปเตอร์เนาะ แล้วเอาไว้ดูดในบ้าน
ต่อไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> แอมของอะแดปเตอร์มันน้อยกว่า หรือว่ายังไงไฟรถมันแบตเตอรี่มัน40 แอมป์ครับแต่ตัวนี้มัน 0.5 คิดว่าคงจะไม่
อันนี้ต่อกับทางเดินใช่ไหมคะ
อันนี้ก็จะต่อกลับอย่างเดิมแล้วครับ อันนี้ก็จะต่อกลับใช้ไฟรถอย่างเดิมนะครับ ใช้ได้เฉพาะในรถครับ
อันนี้เป็นอันว่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ก็ต้องไป ครับ แล้วก็จะไปซื้ออะแดปเตอร์ใหม่นะครับหาอะแดปเตอร์ใหม่มาใส่
เดี๋ยวมีคลิปหน้าเราจะลงให้ท่านดูอีกนะคะ
เนี่ยนะครับ
นี่ครับ
แล้วอย่างครับ
เอาฉลาม2 ขวด มีไหม
นี่
ครับผม